สวัสดีครับ สนามยิงปืนโคกขวางนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Beretta 87 Cheetah Tactical นะครับ เป็นปืนที่ Assassin เขาชอบเลือกที่จะใช้งานกัน เนื่องจากกระสุน.22 LR มีความแม่นยำสูง หัวกระสุนที่เล็กนะครับ เจาะทะลุผ่านเนื้อเยื่อได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเสียงเบามาก เมื่อเราใช้ประกอบกับอุปกรณ์ลดเสียง อันนี้คือที่ต่างประเทศไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์นะครับ ตัวลดเสียงเนี่ยผมจะพูดถึงที่เขาใช้กันในหนังแล้วกันนะ เมื่อเราใช้กับอุปกรณ์ลดเสียงเนี่ยนำเข้ามาสวมชุบเข้าไป เสียงจะเบาลงมากเลย เบาพอๆกับ ปรบมืออย่างนี้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้นะครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอุปกรณ์ลดเสียงมันผิดกฎหมาย เราไม่สามารถนำมาใช้ได้แต่ปืนนะครับ มันยังถูกกฎหมายอยู่ ดังนั้นเราก็ จะทำการทดสอบยิงกันนะครับ ใครอยากสัมผัสปืนกระบอกนี้นะครับ ให้มาที่สนามยิงปืนโคกขวางนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ Beretta กระบอกนี้จะเป็นไกแบบ double นะครับ แล้วก็ซิงเกิลง้างนกและเหนี่ยวไก ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวห้ามไกนะฮะ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม ค้างสไลด์ก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือค้างสไลด์และปลดสไลด์ กลไกมีแค่นี้ครับ เรียบง่ายมากๆเลยนะฮะ ปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบรรจุแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืนนะครับ แม็กตัวนี้ปกติมัน 8 นัดครับ แต่ว่าผมได้ไปซื้อแม็กแต่งมาเป็น 10 นัด เป็นแม็กของ Beretta Target เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงกันนะครับ ใส่กระสุนเข้าไป ปลดสไลด์นะครับ ปืนก็พร้อมยิงแล้วครับ ลูกหมดสไลด์ค้างครับ ปลดแมกกาซีน ถ้ามีแม็กใหม่แล้วต้องการยิงต่อก็เสียบแม็กใหม่เข้าไป แล้วค่อยปลดสไลด์นะครับ แต่ตอนนี้ เราไม่ต้องการจะยิง เราแค่ทดสอบการใช้งาน ปรากฏว่าเป็นปืนที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ recoil น้อยแม่นยำ แต่ที่ระวังก็ต้องเป็นเรื่องกระสุนที่.22เนี่ยมีอัตราการด้านเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าชนวนกลาง ดังนั้นการเก็บรักษากระสุนต้องเก็บรักษาให้ดี ใครอยากจะสัมผัสปืนกระบอกนี้เจอกันที่สนามยิงปืนโคกขวางปราจีนบุรี สวัสดีครับ บาย